โอเค เราจะมารีวิวเมกา ไม่รู้ว่าถูกเปล่านะ เมกา เอลูเรโด เนื่องจากเป็นจีนแล้วผมไปค้นหาใน Google อีกทีหนึ่งก็ได้ชื่อนี้มา ปกติผมจะเรียกว่าตัวนี้ว่าเสือไหน เนื่องจากผู้หญิงหรือผู้ชายไม่มันเหมือนเดิมกันหมด ซึ่ง skin ผมไม่สามารถรีวิวได้ เซิร์ฟเสกก็มีอยู่แต่คือ ตัวนี้เมกาจะ bug และตอนนี้เขาก็ออกไว้แล้วเนื่องจากอะไรไม่รู้ งั้น skin ไม่ขอรีวิวแล้วกัน ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วเมกากบกับเมกาไก่ไฟ เอ้ยเดี๋ยว มึงลอยน้ำได้ ปกติต้องมีหิน แต่มัน bug ก็กลับมาอยู่ที่เดิมเหมือนเดิม เมกาก็จะเสร็จแล้วล่ะ หลังจากคลิปนี้ไปเมกากบก็น่าจะลงต่อเลย พอหลังจากเมกากบก็น่าจะเป็นเมกา มาชัมโม แล้วก็เมกาตัวไหนต่อดี น่าจะเป็น2ตัวนี้ มันงั้นก็หมาไฟประมาณนี้ มารีวิวดีกว่า ซึ่ง skill ก็ไม่ได้ยาวมากหรอก ก็แล้วแต่ว่าผมจะแปลถูกหรือแปลผิดด้วย จะเป็นสาย พลังจิตแล้วก็ต่อสู้ skill ก็จะสั้นๆ ก็ถือไม่ได้ยาวมาก ส่วนเอฟเฟกต์พิเศษอย่างอะไรนะ ค่าความสัมพันธ์ ต้องไปดูตรงนู้น ลำบาก เมกา โอ้ย แล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ย ปกติผมจะไม่เอาอะไรละเอียดหรอก แต่ครั้งนี้พิเศษแล้วกัน ก็ค่าความสัมพันธ์ก็จะ ตัวช้อนนั่นอีกละ ก็แล้วก็มิวทู ก็ครบแล้วเหลือแค่มิวทู ให้มันครบ น่าจะบวกพลังโจมตีพิเศษ 10% มั้ง ไม่ก็บวกเลือดนะ มิวทูจำได้ว่ามีอยู่นะ มิวทู กูจำได้ว่ามึงกูเก็บเศษมึงมาเยอะอยู่นะ 19 เศษ สงสัยผมเอาไปย่อยแล้วมั้ง มาได้เวลารีวิว ถ้าผมรีวิว skill ผิดก็ขออภัยด้วย เอลูเรโดตัดเป้าหมายศัตรูตัวเดียวด้วยไทเบิร์สอย่างต่อเนื่อง ก่อให้เกิดความเสียหายทางกายภาพ 100% บวกพลังโจมตี 96 damage และมีโอกาส 80% ที่จะ Chaos อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันหมายถึงอะไรนะ น่าจะเป็นติดสถานะมึนงงเท่าที่ผมลองมา Chaos ก็มาแบบ เป็นอันดำๆมุนๆๆๆนะ ไม่เชิงแบบมึนงงแบบกบ แชทอีกเครื่องหนึ่งเข้าเดี๋ยวไปดูแป๊บ อะไรกันนักหนาเนี่ย คนจะทำมาหากิน เป้าหมายรอบก่อน เป้าหมายหนึ่งรอบก่อนโจมตี Chaos เอฟเฟกต์การควบคุมโดยไม่คำนึงถึงศัตรูหรือเพื่อน การโจมตีพื้นฐานแบบสุ่ม ก็จะประมาณนี้ Chaos จะเป็นเอฟเฟกต์อะไรที่มันหมุนๆเดี๋ยว มันมีโอกาสติด 80% เดี๋ยวในคลิปเดี๋ยวก็เห็นเอง ชื่อบอกเลยยากมาก เอรูเรโด กวาดศัตรูด้วยดาบคู่เพื่อโจมตีเป้าหมาย ตัวเดียวสร้างความเสียหายพิเศษ 160% บวกพลังโจมตี 192 ก่อนโจมตีศัตรู มีความเป็นไปได้ 100% ของความ โกลาหล 1 รอบ และเพิ่มสูญเสียหัวใจ 3 รอบ ล้มเหลว หัวใจ เอฟเฟกต์เชิงลบอัตราการไหล อะไรนะครับ อัตราการไหลการควบคุมจะลดลง 40% และมีโอกาส 80% ที่สร้างความสับสนให้พวก อะไรเนี่ย ให้ พรรคพวก A เมื่อโจมตีเพื่อนร่วมทีม ระหว่างความสับสนและครั้งต่อไปที่เป้าหมายได้รับความสับสนจาก โอ้ย อ่านชื่อมันทีไรสับสนทุกที เรโดแล้วกันนะ ผมย่อแล้วกัน เรโด เอฟเฟกต์ความสับสนจะเป็น ขยายออกไปอีกหนึ่งรอบ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันหมายถึงอะไรนะ ซึ่งกรหนผมนึกจะสับสนแล้ว อันหมุนๆอยู่บนหัวมัน มันหมายถึงกรหน หรือหมายถึง Chaos 80% 80% โอกาสติดเยอะแล้ววะ เดี๋ยวในคลิปก็ดู <laughs> เดี๋ยวในคลิปก็ไว้ดูแล้วกัน แหมเซิร์ฟอังกฤษก็น่าจะมีนะ อย่างน้อยก็น่าจะไปหาข้อมูลใน YouTube ได้ มาดูที่สกิล ulti เรโดภายใต้ดวงจันทร์เรโดจะตัดสินเป้าหมายด้วยการโจมตี สูงสุดของศัตรูอย่างยุติธรรม โดยมีโอกาส 85% ที่จะ Chaos เป้าหมายจะสร้างความเสียหาย ทางกายภาพ 450% บวกพลังโจมตี 1,800 เป็นเวลา 2 รอบทำให้ไม่ได้รับ buff เป็นเวลา 3 รอบ และเพิ่มอัตราการควบคุมอิสระ 80% ของตัวเอง ปลดล็อกเสียดาว เอฟเฟกต์เพิ่มเติมโอกาสเกิดความสับสนเพิ่มขึ้นอีก 15% หลังจากนิพพาน นิพพานอีกแล้วหรือ แม่ง นิพพานเห็นบ่อยมาก แต่ก็ไม่รู้ว่ามันหมายถึงไง จะสร้างความเสียหายจริงเพิ่มเติม 30% ให้กับเป้าหมายทั้งหมดที่มีเอฟเฟกต์การควบคุมบนสนามมีโอกาส 30% 100% หากเคยควบคุมมาก่อน กับศัตรูทั้งหมดและเพิ่ม ความผิดพลาดเป็นเวลา 3 รอบ งง ไม่เป็นไร อันนี้ผมเคยใช้อยู่ มันจะเป็นเอฟเฟกต์หมุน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 สงสัย Chaos จะถูกแล้ว มันจะเป็นเอฟเฟกต์หมุนหมุนหมุนหัว แต่ส่วนคำว่าอะไรนะ ตรงนี้ที่มันเขียนเอาว่า อะไรนะ ความโกลาหลอันนี้ไม่แน่ใจว่าหมายถึงเอฟเฟกต์อะไร ไม่เคยเห็นนะ สงสัยโอกาสติด 80% แต่ผมดวงดีเกินที่ 20 ปลดไม่ใช่ปลดล็อก10ดาวดิ ภาษีพิเศษ การโจมตีเป้าหมายที่อยู่ภายใต้การควบคุมจะเพิ่มความเสียหาย 60% และมีโอกาส 40% ที่จะหลบการโจมตีจากเป้าหมายที่ควบคุม หากเป้าหมายมีความสับสนวุ่นวาย ความเป็นไปได้จะเพิ่มขึ้น 2 เท่า และโจมตีกับเป้าหมายด้วยการโจมตีปกติ ปลดล็อก8ดาว ผลกระทบเพิ่มเติม ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการโจมตีจะไม่ฟื้นฟูค่าความโกรธของเป้าหมายสำหรับทุกเป้าหมายที่ควบคุมในสนามหน้า เนี่ย ในสนามหน้าของแต่ละ4เท่าของใหญ่ความเร็วและ critical เป้าหมายจะเพิ่มขึ้น 10% อันนี้งงว่ะ กันละ4เท่า โอ้โห ของขนาดใหญ่ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันแปลถูกเปล่า ก็น่าจะเป็นการลดความเร็วและอัตรา critical ของเป้าหมายลง 10% น่าจะลดลง 10% นะ ความเร็วและอัตรา critical ส่วน 4 เท่าของขนาดใหญ่ อันนี้ไม่แน่ใจ ไอ้บ้า พอ skill ก็จะมีประมาณนี้ โอ้ย ตัวนี้ก็อยากเป็น Mega เร็วๆนะ แต่เดี๋ยวรอไปก่อน ผมก็จะรีวิวตัวร่างผู้ชายนี้ ในนั้นมันก่อนไหม แล้วก็ลงว่ะ มันอาจจะแบบต่อแบบซ้อนๆกัน เอาไว้ทีหลังแล้วกัน ตัวนี้หรือว่ากรณีพิเศษ มารีวิวเลย ส่วนเรื่องเสียงตอนผมใช้ skill ผมจะไม่ขอทำการพูดนะ โอ้ย กดผิด ถ้าเสียงเกมดังหรือเบาขออภัยด้วย ผมจะเอามาให้ประมาณนี้นะ เสียงอะไรบนแล้วก็ไปโอเค ใส่หูฟัง ผมไม่ได้ใส่หูฟัง ไม่ผมมันมีเส้นเดียว คือมันมีสายแยกอยู่ แต่ผมไม่ค่อยอยากจะใช้เท่าไหร่ ก็เป็นประมาณนี้แล้วก็ โอเคครับ ประมาณนี้เนาะ มันมีเสียงอยู่ เสียง skill มัน เอาเป็นลุยด่านนี้เลยกัน มาดู skill 1มีโอกาส 80% ที่จะ Chaos Chaos ก็น่าจะสถานะ คล้ายๆกระหนสั้นแบบเป็นวงกลมอะ นี่ประมาณนี้ เกือบไม่ได้ตีอันเนี้ย ไม่เป็นไรเวลเยอะอยู่อย่างน้อยก็ไม่ตาย เฮ้ย เวทสถานะ วงกลมที่ผมพูดนั่นน่ะ ไม่เป็นสถานะอะไรก็ไม่รู้ลืมไปแล้ว ไม่ค่อยได้ เห็นสถานะนี้บ่อยเท่าไหร่ส่วนมากจะเป็นไฟน้ำแข็งพิษ อื่นๆนะไม่ใช่สถานะนี้ ส่วนมากเขาจะไม่ใช้กันยกแต่มิวนะมีแต่มิวเท่านั้นที่ผมจะเคยเห็น มาดูที่ skill 2จะเป็นการโจมตีเป้าหมายศัตรูตัวเดียว แล้วก็สถานะกลหน เหมือนกันเป๊ะ มาดูที่ ulti จะเป็นการ โจมตีว่าศัตรูตัวเดียวแบบรุนแรงเลย และมีโอกาส 80% หรือเปล่า จะติดสถานะโกลาหลเหมือนกัน เคออสละมั้งโกลาหลมันอาจจะหมายถึงเคออส มาดูกัน โคตรที่บอกเลย